สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง แอ๋ว ชาแนล อีกเช่นเคยนะจ๊ะมาแบ่งปันแนวทางให้พี่น้องได้รับชมเป็นแนวทางนิเคอิปกติกับ vip เนาะจ้าเช้าบ่ายเนาะมักรอบใดชอบรอบใดก็นำแนวทางที่แอดมินให้ไปไปใส่ได้ทุกรอบเนาะจ้ะส่วนแนวทางวันที่สองเนาะผลที่ออกเนาะจ้ะผลที่ออกนิเคปกติเนาะเช้าหนึ่งเก้าห้ากับเจ็ดเจ็ดเนาะจ้ะหนึ่งเก้าห้าเก้าห้านี่มาในตารางวันนะจ๊ะเนาะเก้าห้า เข้าตารางวัน ส่วนเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะเจ็ดเจ็ดก็หลุดไปเนาะ รอบบ่ายนะจ๊ะรอบบ่ายสามศูนย์สามกับหกเก้า สามศูนย์สามนี่หลุดไปส่วนหกเก้านะจ๊ะหกเก้าก็เข้าตารางวันเนาะ หกเก้า ส่วน vip นะจ๊ะ vip รอบเช้าแปดแปดเจ็ดกับหนึ่งเก้าเนาะแปดแปดเจ็ดเข้าเด่นแปดวิ่งรูดมาตัวเจาะตัวเน้นตรงๆเนาะจะเข้าแปดเจ็ดตรงๆเนาะแปดนี่มาทั้งหลักร้อยหลักสิบนะจ๊ะเนาะส่วนหนึ่งเก้านะจ๊ะหนึ่งเก้ากับเขาเด่นหนึ่งวิ่งรูดนะจ๊ะเด่นหนึ่งวิ่งรูดตัวเจาะเขาหนึ่งเก้าตัวเน้นตรงๆเนาะ ส่วนรอบบ่ายนะจ๊ะ vip รอบบ่ายหนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่กับหนึ่งมาตัวเด่นวิ่งเนาะจ๊ะเขาเป็นตัวเด่นวิ่งเนาะส่วนสามเก้า สามเก้ากับบ่มีนะจ๊ะกระลุดไปเนาะ สรุปนะจ๊ะนิเคนิเคอีเนาะเขารอบปกตินะจ๊ะรอบปกติเก้าห้าตารางวันหกเก้า หกเก้ารอบบ่ายตารางวันนะจ๊ะรอบปกตินี่เขาตารางวันเบิดเลยเนาะส่วน vip นะจ๊ะ vip เขาตัวจอที่แอดมินให้เนาะเขาแปดเจ็ดหนึ่งเก้าตรงๆบนล่างเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าเขาตัวเน้นเลยเนาะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี นะจ๊ะที่ตามแนวทางนิเคอีปกติกับ vip เนาะแอดก็ให้แนวทางไปเป็นสองแนวทางนะจ๊ะมากรอบใดก็ค่อยตามเนาะบ่มากก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะชมเพื่อความบันเทิงเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะเฮาก็มาเบิ่งผลวันที่ โอ้ยแอดมินเผาผิดขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องจ้า เฮาก็มาเบิ่งแนวทางวันที่สามต่อเนาะจ้าเว้าไปผิดไปกะ ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนแนวทางวันที่สามเนาะวันที่สามแอดมินให้เด่นที่ สองกับเก้าเนาะจ้ะสองกับเก้าวิ่งรูด ตารางวันให้สาม ห้า เจ็ดแปดเนาะสายวิ่งรูดก็นำไปวิ่งไปรูดได้หรือว่าจะจับคู่ในนี้ได้เนาะจ้ะของรอบที่แล้วรอบปกติเฮากับเขาตารางวันไปสองคู่เนาะส่วนตัวจอที่แอดมินจอได้ก็จะมีสองสาม สองเจ็ด สองแปดสองเก้า ส่วนเก้ามีเก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด เก้าเจ็ดนะจ๊ะส่วนสองตัวเน้นไปกลับนำเนาะ ไปกลับด้วย มีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามนะจ๊ะบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะส่วนหกกับเก้านะจ๊ะหกกับเก้าคือตัวเดียวกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า มักชอบก็อย่าลืมไปกลับกลับหัวกลับหางเอานะจ๊ะ ส่วนตัวที่แอดมินจะเน้นให้เนาะอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้นะจ๊ะมีสองเจ็ด สองเก้า เก้าห้า เก้าเจ็ดเนาะ จดได้แคปได้เลยจ้าแนวทางวันที่สามนิเคอิปกติ vip เนาะจะสองอย่างเนาะก็เสาบายเลยเนาะจ้ะมักรอบใดก็ตามรอบนั้นได้เลยเนาะแนวทางที่แอดมินให้ในมือนี่ก็ให้เด่นสองเก้าวิ่งรูดเนาะจ้ะตารางวันมีสามมีห้ามีเจ็ดมีแปดส่วนตัวที่แอดมินเน้นให้มีสองเจ็ด สองเก้า เก้าห้า เก้าเจ็ดแต่แนวทางจะเข้าหรือจะหลุดแอดมินก็บ่สามารถรู้ได้เช่นกันเนาะจ้ะเพราะว่าเป็นการคำนวณตัวเลขเนาะจ้ะอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างจังได้ก็กราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ แนวทางก็วิเคราะห์เอาเนาะจ้ะเพื่อมีตัวมากก็ค่อยตามสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสวัสดีค่ะ